ละครสั้น FC เรื่อง ลูกรักลูกชัง ตอนที่ 3 มาแล้วจ้า หลังจากที่บริษัทถูกไฟไหม้ อาเธอร์ ถูกฟ้องล้มละลาย ตอนนี้เขาแทบจะไม่มีอะไรเหลือ โชคยังดีที่ยังเหลือบ้านหลังนี้อีกหนึ่งหลัง เราจะต้องกลับมาเหมือนเดิมให้ได้ เพื่อลูกและเมียของเรา นี่คุณ เดี๋ยววันนี้ผมจะไปสัมภาษณ์งานนะ คุณอยู่คนเดียวได้ใช่ไหม ได้ค่ะ ขอให้โชคดีนะคะ ฉันกับลักกี้เป็นกำลังใจให้ค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะคุณ อาเธอร์ไปสมัครงานหลายที่แล้ว แต่ก็ถูกปฏิเสธตลอด ขอให้วันนี้คุณได้งานจริงๆเถอะนะคะ เอาใจช่วยพ่อสิลูก ลักกี้ หลังจากที่อาเธอร์ไปสมัครงานหลายที่แล้ว และนี่ก็อาจจะเป็นที่สุดท้ายของเขา เฮ้ย ถ้าไม่ได้ที่นี่ เราคงต้องแย่แน่เลย สวัสดีครับ ผมอาเธอร์ วันนี้มีสัมภาษณ์นะครับ
อ๋อ คุณนี่เองเหรออาเธอร์ ได้ข่าวว่าบริษัทที่คุณบริหารอยู่ ก็เจ๊งไม่เป็นท่าตั้งหลายที่ ถ้ายังไง ผมขอโทษด้วยจริงๆนะ ผมไม่อยากให้บริษัทของผมเจ๊งน่ะ ไว้โอกาสหน้าแล้วกันนะ
ครับผม ไม่ได้งานอีกละสิ แล้วต่อไปนี้ เราจะทำงานอะไร หาเลี้ยงเมียและลูกล่ะ เฮ้ย ชีวิตของเรา ทำไมถึงตกต่ำขนาด อาเธอร์ ตอนนี้ไม่มีงาน เงินที่มีก็แทบจะไม่เหลือ เขาเครียดมาก เพื่อนฝูงต่างไม่มีใครคบ เพราะความจน พอตอนรวยๆ เพื่อนฝูงมากมาย แต่พอฉันตกอับ หาเพื่อนสักคนก็แทบจะไม่มี ทางด้านของพิมมี่ ท้องแก่ใกล้คลอด วันนี้เธอรู้สึกปวดท้องมาก สงสัยเธอจะคลอดแล้ว ลักกี้จ๊ะ แม่ปวดท้องมากเลย แม่จะทนไม่ไหวแล้ว ทำยังไงดี ลักกี้ เบอร์โทร แม่ต้องโทร หาโรงพยาบาลเองก่อนนะลูกนะแม่เจ็บท้องจังเลยลูก พิมมี่ เธอไม่ได้โทรบอกอาเธอร์ เพราะกลัวว่าเขากำลังจะสัมภาษณ์อยู่ และเป็นห่วงเธอ เธอจึงตัดสินใจ โทรเรียกรถพยาบาลเอง โอ๊ย ปวดท้องจังเลย รถพยาบาลที่เรียกมา รีบพาเธอส่งโรงพยาบาล เพราะว่าเธอมีอาการเริ่มหนักแล้ว อย่าเป็นอะไรนะลูกนะ ถึงโรงพยาบาลแล้ว เหมือนพิมมี่ เธอจะรู้ตัวว่าเธอไม่ไหวแล้ว
อย่างน้อย เราก็ทำสุดความสามารถแล้วนะครับคุณหมอ
ยังดีที่ได้ช่วยลูกไว้ทัน ไม่อย่างนั้นอาจจะตายทั้งแม่ทั้งลูกก็ได้ ดูสิ น่ารักจริงๆเลย พิมมี่ เธอร่างกายอ่อนแอ ไม่ค่อยได้ดูแลตัวเอง ทำให้เธอเสียเลือดอย่างมาก และเสียชีวิตลง
น่าสงสารจริงๆเลยนะครับคุณหมอ
เมื่ออาเธอร์ได้รับข่าว เขาจึงรีบไปโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน เขารู้สึกตกใจมาก จนแทบช็อกไปเลย พิมมี่ ไม่นะ พิมมี่ คุณอย่าเป็นอะไรเลย คุณไม่สงสารผมกับลูกเหรอ พิมมี่ ฟื้นสิ ฟื้น มันสายเกินไปแล้ว ตอนนี้พิมมี่ เธอได้เสียชีวิตลง อาเธอร์ต้องเป็นฝ่ายดูแลลูกน้อยทั้งสองคน เขายังไม่ได้ตั้งชื่อให้ลูกว่าจะชื่ออะไร เพราะตอนนี้เขาเสียใจมาก เมื่อวันเวลาผ่านไป ทำให้เด็กทั้งสองเริ่มโตขึ้นมาก ลักกี้ โตขึ้น ลูกอยากเป็นอะไร บอกพ่อสิ เป็นอะไรก็ได้ฮะ แล้วแต่พ่อเลย พ่ออยากให้ลักกี้เป็นอะไร ลักกี้เป็นให้พ่อหมดเลยนะครับ สมกับเป็นลูกพ่อจริงๆ ลักกี้ พ่อครับ และพ่อจะไม่ถามน้องเหรอ ว่าโตขึ้น น้องอยากเป็นอะไร อยากเป็นอะไรก็เป็นไป แล้วแต่เลย เต็มที่ พ่อครับ จนถึงวันนี้ พ่อยังไม่ได้ตั้งชื่อให้น้องเลยนะครับ ผมเรียกแต่น้องน้องน้องตลอดเลย พ่อตั้งชื่อให้น้องหน่อยสิครับ เอาไว้ว่าง เดี๋ยวพ่อจะตั้งให้เองก็แล้วกัน ว่าแต่วันนี้ เป็นวันตายของแม่นะ เราไปไหว้หลุมศพแม่กันเถอะลักกี้ ครับพ่อ ไปกันเลย พ่อครับ ลักกี้คิดถึงแม่จังเลย ถ้าแม่ยังอยู่ ครอบครัวเราก็คงจะมีความสุขกว่านี้นะครับพ่อ ก็ใช่น่ะสิลักกี้ แต่มีใครบางคนที่ทำให้ครอบครัวเราไม่มีความสุข ไปลักกี้ กลับบ้านกันดีกว่า พ่อฮะ ลักกี้ว่า ลักกี้อยากได้บ้านหลังนั้นจังเลยครับ พ่อขายบ้านหลังที่เราอยู่ และมาซื้อตรงนี้ได้ไหม ลักกี้อยากจะมาดูแม่บ่อยๆ ได้ไหมครับพ่อ บ้านหลังนั้นน่ะเหรอ เห็นประกาศขายอยู่เหมือนกันนะ ลักกี้ชอบเหรอลูก ชอบมากเลยล่ะครับพ่อ ถ้าพ่อซื้อ เราก็จะได้อยู่ใกล้แม่มากขึ้นนะครับ งั้นเดี๋ยวพ่อจะขายหลังนั้น และมาซื้อหลังนี้ดีกว่า ท่าทางจะไม่แพง เพราะอยู่ชานเมืองเชียว เดี๋ยวพ่อจะซื้อให้นะ ลักกี้ อาเธอร์ ไม่ค่อยได้คุยกับลูกชายคนเล็กเท่าไหร่ เขาไม่ได้ใส่ใจ หรือว่าสนใจอะไรมากนัก ยิ่งเขามองหน้า ก็ทำให้เขาคิดถึงพิมมี่มากเท่านั้น เขาจึงเลี่ยงที่จะไม่พูดและคุยด้วย กินอะไรสั่งเลยนะลักกี้ วันนี้เงินพ่อออกเต็มที่ ขอบคุณครับพ่อ นี่น้อง อยากกินอะไรสั่งเลยนะ เข้าใจเปล่า พ่อบอกว่าวันนี้เงินเดือนพ่อออก กินเลย แต่ถ้าจะให้ดี พ่อสั่งให้เลยดีกว่าครับ มา ลักกี้ กินเลย เต็มที่ ลุยลูก ลักกี้ เป็นเด็กน่ารัก เขารักน้อง ถึงจะรู้ว่าพ่อไม่ค่อยรักเท่าไหร่ แต่เขาก็ยังดูแลน้องอย่างดี พ่อครับ ของเรากับของน้องไม่เห็นเหมือนกันเลย กินไปเถอะน่า มันก็อร่อยเหมือนกันนั่นแหละ กินกินไป เป็นพี่ก็ต้องกินเยอะๆอยู่แล้ว แต่ว่า ไม่มีแต่รีบๆกินเลยลักกี้ เดี๋ยวตอนเย็นจะมีคนมาดูบ้านเรา ถ้าขายได้ เราอาจจะย้ายเร็วก็ได้นะลักกี้ จริงเหรอครับพ่อ ดีใจจังเลย น้อง กินเยอะๆสิ กินเลย พ่อไม่ได้ดุนะ กินเยอะๆ เดี๋ยวเราจะกลับบ้านไปเล่นกัน เร็วสิ ถ้าไม่อยากกินก็ไม่ต้องกิน ปาลักกี้กินเยอะๆนะลูกนะ เฮ้ย พ่อดีใจมากเลย อยากจะย้ายบ้านให้ลักกี้เต็มที่แล้วเนี่ย
ว่ายังไงครับคุณพี่ ชอบหรือเปล่าหลังนี้
โอ้โห เรียกพี่ด้วย พูดจาดีมากเลย ถ้าลดให้อีกสักหน่อย ซื้อแน่นอนจ้า ลดสิ
ถ้ายังไงผมขอคิดดูก่อนละกันนะครับคุณ พี่
หืม ได้เลยจ้ะ ถ้าลดอีกนิดนึง โทรบอกพี่ได้เลยนะจ๊ะ พี่พร้อมซื้อเสมอ ไปแล้วจ้ะ อย่าลืมโทรมานะ เข้าใจไหม
เฮ้ยเขี้ยวชะมัดเลยนะเนี่ยคุณป้าคนเนี้ย แต่ถ้าขายได้ เราก็จะได้ย้ายออกไปจากที่นี่
อาเธอร์รักลักกี้มาก และจะตามใจลักกี้ทุกอย่าง ถ้าลักกี้อยากได้อะไร ผิดกับลูกชายคนเล็ก แม้แต่ชื่อ เขาก็ยังไม่ตั้งให้ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป ติดตามชมได้ในตอนที่ 4 นะจ๊ะ